บทอาขยาน
ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน
จะกิน
นอนวอนว่าเมตตาเตือน จะ
จ้ะ
จากเลือน
โอ้ต้องดูตรงนี้แทน
ไปแต่ตัว
แม่วัน
ทองของลูกจง
นี่มันเก่งไหมมันต้องดูเห็นไหม
เขาจะ
ผ่านวาวุ่น
แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไปมิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนักจง
อย่าให้ท่องคนเดียวเด้อเสียงค่อยๆงานกอด
จูบลูกรักแล้วสั่งสอน
โอ้มันท่องได้เว้ย เราห้อยให้ พ่อไปดี
ศรีสวัสดิ์กำจัดภัย
จนเติบใหญ่
ยิ่งยวดได้บวชเรียน
ลูกผู้ชาย
ลายมือนั้น
คือยศ
เจ้าจงอดสา
สาธรรม
สม่ำเสมียน
แล้วพาลูก
ออกมา
ฟังเสียงแทนดีกว่า
ทางเรียน จะจากเจียนใจ
ฟังเสียงอย่างนี้เลย
นาใจ ลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูก
ต่างพันผูก
เพียงว่าเลือดตาไหล
สะอื้นล
อำลาด้วยอะไร
ำแล้วแข็งใจ
จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่และขมิ้น
แม่ก็เห็น
ลูกน้อย
ละห้อยหา
แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญาณ โอ้กล่าวตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
เป็นมนุษย์
เป็นได้เพราะใจสู เหมือน
หนึ่งยุง
มีดีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้
แต่เพียงคน
ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา
ใจสะอาด
ใจสว่างใจสงบ
ถ้ามีครบ
ควรเรียกมนุษย์สา
พูดถูกอย่างนี้ดูยังอ่านยังร้องไม่ถูกกันดูหนังสือเนี่ย ปีดา
คืนวันสุขสันต์จริง
ใจสกปรก
มืดมัวและร้อนเร่า
ใครมีเข้า
ควรเรียกว่าผีสิง
เพราะพูดผิด
ทำผิดจิตประวิง
แต่ในสิ่ง
นำตัวกลัวตาย
คิดดูเถิด
ถ้าใครไม่อยากตก
จงรีบยก
ใจตนรีบขวนขวาย
ให้ใจ
สูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชื่อเลย